สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระมหาด็อกเตอร์ชัตพงศ์ กนปุณโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะ นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำบทนำสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอัญเชิญทิพยบุปผามาลาสวรรค์ วางแท่นบูชาข้าวพระ พิธีกดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ และพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนี สด จนทสโร พระผู้ปราบมาร จากนั้นค่ะเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรกาญจนา เอบิฮาร่า เป็นประธานผ้าป่านะคะ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีตักบาตรและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะแก้ว และพิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ และพร้อมกันนี้นะคะ คณะประธานพระป่าและเจ้าภาพทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ สาธุค่ะ